หัดอ่านบทที่สาม ให้อ่านว่างอ อู งู งอ อู งู งอ อู งู มอ อี มี ตอ อา ตา สอง ตอ อา ตา นอ อา นา อ อา อา มอ อี มี งอ อู งู คอ อู คู คอ อู คู นอ อา นา คอ อู คู นอ อา นา มอ อี มี งอ อู งู ดอ อู ดู งอ อู งู ดอ อู ดู กอ อากา กอ อากา ตอ อี ตี งอ อู งู สาม ทอ อี ที รอ อู รู รอ อู รู งอ อู งู คอ อู คู นอ อา นา มอ อี มี รอ อู รู งอ อู งู สาม รอ อู รู ปอ อู ปู ปอ อู ปู นอ อา นา รอ อู รู ปอ อู ปู นอ อา นา มอ อี มี ปอ อู ปู นอ อา นา